เตือน รายการนี้มีคำหยาบคาย และสำเนียงที่แปลกประหลาด ผู้ชมควรใช้สมองในการควย ในการรับชมและควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ตุ๊ดตุ๊ด
ผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่ในการตะลุยห้องแพลตตินั่มนะครับ หลังจากที่เกมเศรษฐีได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวละครมาใหม่ด้วยเมโลดี้นะครับ ช่างเถอะครับ ซึ่งอลิสก็ยังไม่อัปเกรด skill 2แต่อย่างใดนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็น หมวกกันน็อก สุดยอดอะไรไม่รู้นะครับ น้ำหอมหลากสีออฟซองบินนะครับ อันนี้ออฟสลายการป้องกัน อันนี้สลายการป้องกันนะครับผม อันนี้ โอกาส 16% ที่จะได้เที่ยวรอบโลกหลัง จ่ายค่าผ่านทางให้เมืองฝ่ายตรงข้ามครับ อันนี้วัตถุแห่งแสงสว่างนะครับผม และมา ออฟเพิ่มค่าผ่านทาง 15% จากทรัพย์สินที่เป็นเจ้าของ อันนี้ลูกปัดแก้ว4มิติ ได้สุ่ม โอกาสสุ่มได้การ์ดตัวครั้งแรกจาก ได้ตัวเที่ยวรอบโลกนะครับผม ไม่ได้บวก5แต่อย่างใดนะครับ ว่าวันนี้เราจะเล่นเป็นแผนที่ใหม่เลยนะครับ
พี่โอ๊คเงินในโทรศัพท์พี่โอ๊คมีเงินปะ แล้วพี่โอ๊คเล่นเน็ตเองแหละ
ไม่ฟรี
จากเดือน
ก็ตลอดชีพ
ถึงก็ซิมซีเบิร์ด อายุ นี่นะ พี่โอ๊คคิดยังไง เอา
มันแค่
ฮะ
มาแล้วครับ มาแล้วอุเจอเมโลดี้จุกแหละ วาย วาย
บอสดิ
วายเมโลดี้โอ้ อูโน โอ้ my god เดี๋ยวเอาลือ
โอ๊ค
ดับเบิลซีก่อนสิจ้านายจ้า เน้นเกมเร็วจ้า
โฟมเขาเสียเงินให้มันนะ เห็นปะ
แล้วก็8ต่อจ้า6ก็ช่างมันจ้า เดี๋ยวถ้าเกิด6เราต้องสร้าง2เมืองนะจ้าป้องกันเขาสร้างแลนด์มาร์ค อีหานี่มันก็เบิ้ลสีมาเลย ตูม
สม
เอามาดูตังกูอีหา จ่ายขึ้นมาจุกหนักกว่าเดิม นะ โอ้ยได้อย่างเนาะบินอีกดีมาก <laughs> บอก คริสตัลคุ้มภัยก่อนระนะ ต่อ ใช้คุกกี้นักเหรอ โอ้ถอย นะเงินกลับละกูให้แต้มมึงครึ่งเดียวอะไรประมาณนี้ เอาอีกแล้ว บ่เล่น โห หยุด
คุณชนะแล้ว
เอาอีกแล้วอีฮานี่ เดี๋ยวป้อมกูก็ห้างดอก อีฮา ตูม เอาติอีฮาโดนดูตังวะ ไปไกล มาตกตรงนี้นี่ตบเอาอะ เอาอีกแล้วแพ้จนอย่างนี้นะ เอาคืนแน่ อัปเกรดดีกว่า ว่าให้อยู่ลายวิตอรี่ดอก ฝันเถอะลูกเอ้ย
1,600แม่นบ่ ซื้อ1,600ซื้อ1,600ที่จัง
ค่อยไปนำเดี๋ยวลูกละ สถานีอวกาศอะ
ยกซื้อ1,600คุ้มบ่ฮะ คุ้มบ่
แต่น้องหูไอ้บรู้ มันก็เครื่องน้อยก็ไอ้หลายเท่าเลยล่ะ
ขนาดคุ้มบ่ เชียงซ้ำไอ้ฟินนะ แม่นบ่
บอ
นายก็ไอ้ฟินบิ๊ก
เออหน่อยนึง
คุ้มบ่ มันเป็นแรกเหรอ
<laughs> เบาเกิน
นกบอกเขาว่าเอาเชียงของซีดิ หรือว่าเขาเอามาให้เอง
น้องหูก่อนบอกแม่น้องหูก็บอกก่อนแม่น้องหูอีเฮ็ดอะหยัง
นกบอกว่าไง
ก็ไปเลือกเสื้อรถนะบ่ได้บอก
ให้เขาเปิดเบิ่งดิ
บ่
เรียกเสือ
โอ้ดีจังออบดีจัง สร้างป้อมปราการมาละลายหมด เอาติ๊บเอ้ย
ชนะ
ชนะแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> สมลำหน้าเจ้าสู่ สม เล่นกับใครมาเล่นมาเล่นตีกับค่อย <laughs> ละเล่นละเล่น
น้องไปโคหาสับหาห้องกันเด้อ น้องที่ ก็ไอ้ที่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บเพชรกัน <laughs> เอาคืนเอาคืน ไม่ได้ไม่ได้ จบจริงๆแล้วสวัสดีครับ